อันนี้ผมไปจอมแต่เจ้านะครับกองจอมป๊บปลากินกับซิปนะครับนี่นะครับผมเจโมเนอร์นะครับก็ได้ผมจะต้มเป็นท่านดูนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกับหนุ่มหน้ามนคนตัวต่อกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาอยู่เวรนะครับ ผมก็จะมีเมนูของกินล้ำๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วครับวันนี้ผมจะทำต้มเป็ดไปเย็นครับผม สำหรับครัวที่ใจทำต้มเป็ดนะครับก็จะมีผักป้อมต้นหอมนี่นะครับที่ท่านเห็นนี่นะครับแล้วก็จะมีใบจันนะครับนี่ครับใบจันครับต้องเก็บจากสวนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นผักชีฝรั่งนะครับนี่ผมปลูกหมดนะครับนี่เป็นจักไข่ครับจักไข่ใบโกสน ใบมะกรูดครับข่าขมิ้นนี่นะครับอันนี้จะเป็นหอมแดงนะครับมะนาวกะปิแล้วก็มีพริกไทยสดนะครับเก็บมาจากสวนนู้นเลยนะครับอันนี้ผมปลูกแต่ว่านะครับวันนี้ได้เก็บแล้วนะครับผักพริกไทยผมนี่นะครับที่จะขาดสิบได้เลยก็คือป่าเยียนนะครับนี่นะครับป่าเยียนนะครับนี่นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องตั้งไฟครับนี่นะครับเอาหม้อวางนะครับนี่เตา ดอกแก๊สอย่างนี้นะครับนี่นะครับโธ่จะธรรมดาเนี่ยนี่นะครับผมจะคนขี้โม้นะนี่นะครับเดี๋ยวรอมันเดือดสักคำนะผมก็จะเอาเครื่องปรุงมาใส่นะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะครับผมก็จะเอาขมิ้นนะครับขมิ้นเป็น เป็นหอมแดงเป็นขมิ้นเป็นข่าเป็นพริกไทยนะครับจะไข่นะครับที่ซอยเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอาใส่ในในน้ำนี่นะครับเดี๋ยวผมรอมันเดือดแล้วผมก็จะเอาไปเย็นเข้าใส่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับน้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับผมก็เอาป่าใส่แล้วนะครับดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอมันเดือดสักโบ๊ะผมก็จะเอาผักเข้าใส่ครับนี่ต้มเป็ดป่าเย็นนะครับก็จะสุกแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นผักที่ซอยแล้วครับมีผักป้อมนะครับต้นผักป้อมต้นหอมนะครับอันนี้ก็เป็นใบโกสนนะครับอันนี้ก็เป็นใบจันนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาไปทอกใส่นะครับในหม้อนะครับเดี๋ยวผมจะเอาใบโกสนทอกใส่นะครับนี่นะครับอันนี้ที่หันนะครับ เอาใบโกสนใส่แล้วนะอันนี้ก็เป็นใบจันนะครับนี่ผมก็จะทอกใส่นี่นะครับ นี่นะครับ ครับสุกแล้วนะครับนี่ผมก็จะเอาผักป้อมเข้าโรยหน้ามานี่นะครับ ก็ได้ผมก็จะตักใส่ถ้วยไปชิมให้ท่านดูนะครับว่ามันจะลำมุกใดนะครับต้มเป็ดไปยันนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็จะตักใส่ถ้วยนะครับ เอาไปจิ้มให้ท่านดูนะครับนี่คือต้มเป็ดไปยันนะครับนี่สูตรในตัวตอนะครับนี่ครับแต่งเนื้อแต่งง่ายครับเหมาะขนาดนะครับของกินลำอยู่ที่คนมักนะครับนี่นะครับของน้ำมันลายของเนื้อนี่นะ โล ก็ดูสีก็น่ากินในขนาดนะครับ นี่สุดยอดของฝีมือแล้วนะครับนี่ผม สุดยอดของอำเภอฝางแล้วนะครับนี่นะครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็ตักมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจิ้มให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอ้ยไปเย็นเป็นก้มเลยครับ นี่ครับ วิธีกินครับคือเขายักมันครับยักมันนะครับเอาเป็นก้อมนี่นะครับนี่ครับ รสปลาเย็นนะครับ นี่ครับ อืม พี่น้องครับอืมก็ข้าวเหนียว อืมอืม น้ำกำน้ำกำแล้วเจ๊เด้อโอ้น่าเห็นนะครับนี่นะครับเอายักษ์ก็เป็นก้อนเลยนะครับ นี่นะครับกับใส่น้ำด้วยเนาะอุ่นๆร้อนๆครับ อืม สุดยอดเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถูกใจเพจสว่าหากินของนายตัวต่อตัวนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม